ปีนี้พี่พาเป็นไงบ้างคะของบริษัทเรากี่เรื่องครับพี่
เออปีนี้ก็จะมีเอ่อ on air ก็มีสาวน้อยร้อยไมล์นะครับที่ on ไปแล้ว แล้วก็จะมีฮักหลาย My Lady แล้วก็จะมีโปรเจกต์ปีหน้าที่ที่เตรียมทำอยู่กับช่องนะครับ แต่ว่าเออเป็นแนวจะเป็นแนวเมืองเมืองและเป็นแนวแซ่บๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
แสดงว่าก็แน่นๆต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะพี่เติ้ล
ก็จริงๆเราแผนงานกันมามันมันถูกขยับมากกว่าครับจากเนื่องจากโควิดด้วยอะไรด้วยครับอืม
เรียกว่าแบบเป็นผู้จัดมือทองได้ยังครับพี่เพราะว่าละครเราก็ปังหลายเรื่องแล้วตอนนี้
โอ้โห แล้วก็ไม่หรอกครับคงไม่มีผู้จัดเก่งๆหลายๆคนในในในนี้ครับเราแต่เราก็สนุกกับงานของเราที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วยิ่งตัวเติ้ลเองมีความกดดันอยู่ไหมพอมันมีความคาดหวังจากผลงานก่อนหน้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วจะบอกว่ากดดันไหมไม่กดดันเลยเพราะว่าเรารู้ว่าทุกเรื่องมันมันยากครับเพราะว่าเราจบเรื่องนึงออกไปปุ๊บ การเตรียมงานเรื่องใหม่มันก็คือการเริ่มต้นใหม่จุดเริ่มต้นใหม่แต่มองว่ามันเป็นเรื่องสนุกเพราะว่ามันมันเหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆถ้าเกิดเราเราทำเรื่องเดิมๆเราย่ำอยู่กับที่แบบเดิมๆอย่างเงี้ยมันก็ มันแล้วก็จะกดดันตัวเองเราไม่ไม่ไม่นั่นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผ่านเคยเป็นแบบนี้มาแล้วก็ พอมันไม่ได้อย่างที่เราหวังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบกดดันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผ่านจุดนั้นมาแล้วครับก็คือ จะคิดเลยว่าหลังจากโปรเจกต์นี้เราจะทำโปรเจกต์อะไรต่อแล้วก็ เราจะจากโปรเจกต์นั้นเราจะไปทำโปรเจกต์อะไรต่อคือเราก็จะเตรียมหาเรื่องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ทางช่องด้วยครับว่าเขาเขาเห็นด้วยกับเราไหมว่าเออเราเหมาะที่จะทำอันนี้ไหมเพราะอย่างฮักหลาย My Lady เนี่ยจริงๆแล้วเออก็เป็นเรื่องใหม่ใหม่เลยอ่ะเพราะจริงๆไม่ใช่คนอีสานด้วยแล้วก็แล้วก็มาทำมันก็ไม่ใช่
อ่า
แต่มันเป็นสิ่งที่สนุกมากสำหรับผมนะมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ย พอเขาเขียนบทมาแบบนี้เราต้องเฮ้ยทำยังไงต้องไปหาข้อมูลว่าเฮ้ยแบบเขาทำกันยังไงคนอีสานเขาทำยังไงเขาเป็นยังไงชาววิถีชาวบ้านเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกมากๆเลยนะครับอืม
อย่างเรื่องนี้เราต้องมีแบบโค้ช acting เรื่องสำเนียงภาษาอะไรอย่างนี้ในกองเลยไหมครับพี่เติ้ล
เพราะเดี๋ยวนี้คนจะค่อนข้างจับผิดเรื่องสำเนียงเยอะ
เออว่าแบบว่าเอ้ยสำเนียงไม่เหมือน original หรือใดๆอะไรเงี้ย
อืมอืมกลัวมันไม่เนียนอะไรอย่างเงี้ยพี่เติ้ล
คือ คือเอ่อถามว่าไหมแต่ส่วนหนึ่งแล้วนักแสดงในเรื่องเนี่ย คือเป็นนักเป็นคนอีสานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เอ่อด้วยบริบทเนี่ยมันก็ เอ่อ มันด้วยบริบทเนี่ยตัวของแกนเรื่องโครงเรื่องหลักเนี่ยเนื่องจากตัวละครนางเอกไม่ใช่คนอีสานพอมันเข้ามาอยู่ในในในดงอีสานเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะตัวนางเอกเองก็จะเป็นลีดที่ อาจจะเห็นคนพูดอีสานบ้างและก็ไม่พูดอีสานบ้างเพราะว่าพอพูดกับนางเอกก็จะเป็นภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าถามว่ามีโค้ชประจำประจำไหมก็ก็เป็นเป็นน้องๆเป็นเป็นคนที่อยู่ในกองนั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะไปกดดันเรื่องภาษามากเพราะว่า นักแสดงเนี่ยพอมันกดดันเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้การแสดงมัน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 ไม่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดของผมคือต้องการแสดงมาก่อนอืมแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันผิดอะไรเดี๋ยวมาแก้กันครับ
อย่างตอนนี้ครอบครัวเป็นไงบ้างคะนอกจากงานงานรุ่งแล้วตอนนี้ก็ happy ลูกๆเลี้ยงง่ายสบาย
ก็ดีครับมียาก็ ก็โตแล้วแล้วก็เขาก็เอ่อเริ่มโตขึ้นมีความคิดของตัวเองมากขึ้นปีนี้จะห้าขวบเข้า เค หนึ่ง อนุบาลหนึ่งเข้าอนุบาลหนึ่งครับ
มีชัดเจนเรื่องแบบว่าความกล้าแสดงออกความอะไรในวงการเหมือนที่บ้านไหมคะ
เขากล้าแสดงออกแล้วเขาก็ชอบโชว์นะเวลาแบบเพื่อนๆใหม่ๆมาที่บ้านเงี้ยเขาก็อยากจะโชว์แบบถามว่านี้ใครมาหนูอยากจะโชว์ร้องเพลงหนูอยากจะ
อืม
อะไรอย่างงี้แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วพอแบบจะให้แบบมาทำจริงๆแสดงจริงแล้วก็
เออ
คือไม่ไม่ไม่เอา
เออ
แสดงว่าพี่เติ้ลเองอาจจะเคยชวนลูกให้มาดิมชิมลางละครพ่ออะไรอย่างงี้ไหม
มาเล่นละครเรา
ก็เคยในเอ่อสามีชั่วคืนนะครับมาเล่นโอ้โหกว่าจะได้ครึ่งวัน
อ่าฮะ
<laughs>
เลยเหรอง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเขามีความคือคิดว่าถ้าเกิดตัวเขาเองเขาไปให้คนอื่นกำกับเขาอาจจะจะทำได้แต่ว่าพอเป็นพ่อทำอะไรเงี้ยไม่ค่อยเชื่อ
เออ อืม อ๋อ
อืม
แต่จริงๆเรื่องนี้เราก็เรื่องการทำงานในวงการเราก็ไม่ได้บังคับอะไรใช่ไหมคะแล้วแต่เขาเลย
เออไม่ไม่เลยครับไม่บังคับเลยแล้วก็ไม่บังคับด้วยว่าถ้าเขาอยากจะทำก็ไม่บังคับ
อืมก็คือแล้วแต่รู้ว่าโตขึ้นน้องอยากจะสนใจด้านไหนก็คือเต็มที่
อืม ใช่แต่อยากให้เขามีความรับผิดชอบจริงๆคือถ้าเกิดเขาอยากจะทำอยากให้เขามีความรับผิดชอบว่าต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนรับงานมาแล้วอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เขา ถ้าเกิดรับงานมาเขาก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย
ค่ะอืม
มีอีกเรื่องหนึ่งขออนุญาต
ขออนุญาต
ครับ
พอดีว่ามันมีข่าวเออเรื่อง
เรื่องพี่ตั้ม
แล้วอักษร
พี่ตั้ม
ครับ
ย่ออักษรย่อโยงไปถึงพี่ชายเราตรง
อืม
พอจะเห็นข่าวนี้แวบๆบ้างไหมคะ
นี้
ก็จริงๆแล้วเอ่อ เห็นครับเห็นแล้วก็เป็นที่พูดถึงในในครอบครัวเลยดีกว่านะครับแต่ว่าก็เราก็คุยกันว่ามัน
อืม
มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่เพราะว่าเราเติบโตมาเส้นทางนี้เราผ่านมาแล้วยี่สิบร่วมยี่สิบปี
อืม
เราเจอมาหมดแล้วทุกทุกทุกแบบทุกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอ่อก็ต้องเข้าใจว่าพี่ชายผมเพิ่งแต่งงานใหม่แล้วเขาก็มีสมาชิกใหม่มาในครอบครัวอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเขาเขาอาจจะ
อืม
เขาอาจจะเซนซิทีฟเรื่องนี้รวมถึงพี่ตั้มเขาเองเขาก็ซีเรียสเรื่องที่คอมเมนต์เอ่อที่มาว่าถึงครอบครัวอะไรเงี้ยเราแต่ว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในจุดที่เรา เอ่อเป็นคนของประชาชนนะครับคือคนของประชาชนก็คือเหมือนงานศิลปะบางทีก็มีคนวิจารณ์ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีมีความคิดเห็นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็อยากให้อยู่ในขอบและเขตนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งที่
อืม อืม
ที่พอ มันมีจุดประเด็นขึ้นมาแล้วก็มีความบันเทิงในการเอาเมาส์กันมันอะไรอย่างเงี้ยผมอันนี้ก็ก็พอเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ตั้มเครียด
ในแง่ของ
แต่แจงแจงแทนพี่ชายเลยว่าไม่ใช่พี่เราแน่นอนเพราะว่าคนก็ไปพุ่งเป้าอักษรย่อตอเต่า
ไหม คือตอนนี้คนคนบางส่วน
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ปักใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าบอกว่าเป็นอักษรย่อต่อแล้วไปเล่น เอ่อแอปอะไรเนี่ย
อ่า
แล้วไปไปแอบไปฟาดเนี่ย
หลอกเงิน
อืม
มันมีความเป็นไปได้แต่พอบอกว่าไปยืมเงินด้วยนี่มันไม่น่าใช่แล้วเพราะว่า
อืม เออ
ผมกับพี่เนี่ย มีพี่คนนี้นะมีแต่ให้
เออ <laughs> ปกติพี่จะเป็นสายเปย์เราด้วยซ้ำอืม
ใช่ เออแล้วก็ แอปอะไรยังไม่รู้เลยว่าแอปต้องไปถามว่ามันคือแอปอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวกันเองเนี่ยเราอ่ะเรามั่นใจเลยว่าไม่ใช่พี่ชายเราแน่นอนเพราะว่าพอบอกว่าแบบไปแอบยืมเงินไปอะไรอย่างเงี้ยอ๋อคิดว่าไม่น่าใช่แล้ว
ค่ะ อืม
แต่
อย่าง
อืม
เห็น
เรื่องการฟ้องร้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เติ้ล ที่เห็นบอกว่า
เห็นทางภรรยาของ
จะมีการฟ้องร้องคนที่แบบหมิ่นประมาทด้วยในคอมเมนต์อะไรต่าง ๆ
เอออันนี้ผมไม่ทราบเลยครับต้องอันนี้อาจจะต้องต้องต้องถามเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่าว่าว่ามัน เป็นคอมเมนต์แรงขนาดไหนอะไรยังไงแล้วก็ทำให้ให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงขนาดไหนเพราะตัวเขาเองเขาทำธุรกิจกันคนละแบบเขาทำธุรกิจขายของแล้วก็บางทีถ้าเกิดมีเรื่องที่มันพูดแล้วพาดพิงแล้วทำให้เสื่อมเสียความเชื่อถือนี่ก็คือเป็นความเสียหายนะครับ
อืม อืม
แต่ส่วนตัวผมผมทำงานในอาชีพของสายบันเทิงเราเราอยู่กับการวิจารณ์เราอยู่กับการที่คน มีเรารู้สึกว่ามีสิทธิ์ที่ที่จะจะวิจารณ์หรือว่าเราเอาเราไปพูดได้เพราะเราถือเป็นคนสาธารณะนะครับก็ด่าได้แต่อย่าแรงมาก
เรื่องนี้พี่ตั้มเครียดเครียดไหมคะ
เติ้ลคะ
อืมผมว่าเขาเครียดนะแต่ว่าเขาเป็นคนปล่อยวางได้เร็วครับอืมแล้วเขาก็เป็นคนเห็นเขาออกมาโพสต์เนี้ยเห็นอยู่แวบๆว่าเขาก็แบบไม่อยากจะมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็
อืม อืม
ก็ก็น่าจะไม่น่าจะมีอะไรมั้งครับ
เออ
เติ้
อืม
หลังจากออกมาชี้อืม
ลเป็นห่วงเติ้ลเป็นห่วงความรู้สึกขนาดเพราะว่าปีนี้พี่ตั้มโดนมรสุมเยอะเลยเพราะก่อนหน้านั้นก็โดนเอ่อมีอดีตดาราท่านหนึ่งออกมาแล้วคนก็โยงไปพาดพิง
อาออกมาพูดพาดพิงคนก็โยงอีกเหมือนกันน่ะค่ะ
เออสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจพี่ชายผมนะครับว่าว่า มันมีเรื่องลึกกว่านี้แหละแต่ว่าเขาไม่พูดเพราะว่า เขาไม่อยากให้ ใครเสียหายเลยแล้วเขาก็มักจะเออไม่เป็นไรด่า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 กูได้แต่แต่อย่าด่ากูกูกูแรงอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ๆ
ทีเนี้ยอะไรก็ได้ด่าเราได้แต่ว่าพอมันพาดพิงถึงครอบครัวถึงคนที่เรารักอะไรเงี้ยอย่างผมเองถ้าเกิดผมโดน ด่าผมแล้วมาด่าลูกลูกสาวผมนี่ผมก็ไม่ยอมอะไรก็ได้อย่าแตะครอบครัวอะไรเงี้ยครับอืม
เรื่องนี้คิดว่ามีผลกระทบอะไรกับครอบครัวเราไหมเพราะว่าทุกคนอยู่ในวงการอยู่มายาอย่างยาวนานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงนะครับคือครอบครัวไม่เชื่ออยู่แล้วครับว่าเป็นว่ามันเป็นว่ามันเป็นเรื่องนี้
อืม
อืม เพียงแต่ว่า เอ่อคนที่ทำขึ้นมาก็ ก็ คนที่พยายามจะให้เป็นผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดไม่ได้ไม่ได้สนใจเอาจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเพจเองก็ดีหรือว่าคนที่เป็นคอมเมนต์ที่จะพยายามมาโยงเข้าเรื่องเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเจตนายังไงแต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่ามีเจตนาไม่ดีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาควรจะได้รับบทเรียนหรือเปล่าหรือพี่ชายผมจะจะจะทำอะไรหรือเปล่าผมนี้ผมไม่
ค่ะ
เราเป็นห่วง
ไม่ไม่ ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลย
เราเป็นห่วงความรู้สึกอาดาวด้วยไหมคะอาอาจจะเป็นห่วงพี่ตั้มด้วยนะ
โอ้แม่ก็แข็งแกร่งครับแม่ก็แข็งแกร่งแม่เขาไม่ ไม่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  เขาไม่เชื่ออยู่แล้วอะครับ
อืม
อืมแล้วก็เรารู้ดีว่าว่าว่าคนในครอบครัวเราเป็นยังไงครับเราถูกสอนมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าแม้กระทั่ง เราทำธุรกิจหลายอย่างแล้วมันล้มไปโดยที่เราไม่ความจริงเราไม่ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเลยด้วยด้วยซ้ำก็ได้เรายังรับผิดชอบเลยเป็นหนี้หลายล้านเรายัง เรายังชดใช้โดยที่เราก็ก็ก็ก้มหน้าก้มตาทำไปทั้งที่มันบางทีมันไม่ใช่ความรับผิดชอบเราเลยด้วยซ้ำ ครับอืม
โอเค โอเคขอบคุณค่ะพี่เติ้ล
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เข้มแข็งเนาะ